นิ้วนางข้างซ้ายของฉันเนี่ยไม่เคยจะมีแหวนกับเขาเลย ไอ้ที่ดูนิ้วเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะจะทำขนมค่ะอีขนมเนี้ยมันชื่อ Lady Finger มันก็คือขนมปังคุกกี้รูปทรงนิ้วนางนั่นเองค่ะ ใครที่เคยมาเรียนกับปุ๊กนะคะจะรู้ว่าเวลาที่ปุ๊กทำเนี่ยปุ๊กจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆไปหมดเลยนะคะรวมถึงเมนูทิรามิสุของเราวันนี้ด้วยนะคะซึ่งเราจะแยกออกเป็น2ส่วนค่ะขั้นแรกเราจะมาทำ Lady Finger กันก่อนทำให้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่2นะคะเราก็จะไปเอามันไปประกอบเป็นเจ้าทิรามิสุนะคะก็ทำให้เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะเวลาที่เราทำพวกนี้เราก็จะมาร่อนแป้งก่อนนะคะไอ้แป้งที่เราใช้เนี่ยค่ะก็จะใช้เป็นแป้งเค้กก็ได้หรือเป็นแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะเวลาที่เราร่อนแป้งเนี่ยนะคะเราก็ต้องใช้ตะแกรงเนี่ยมาแตะกับมือเราอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูส่วนผสมของไข่นะคะไข่ไก่นะคะที่ปุ๊กใช้เนี่ยนะคะปุ๊กก็จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์3ค่ะเหตุผลที่ปุ๊กใช้ไข่ไก่เบอร์3นะคะเพราะว่าปริมาณของไข่ขาวกับไข่แดงค่ะมันมีน้ำหนักเท่ากันพอดีเลยค่ะเวลาที่เราชั่งน้ำหนักถ้าสมมติว่าเราชั่งเป็นกรัมเนี่ยมันจะได้ประมาณ25กรัมกับ25กรัมนะคะก็คือไข่ขาว25กรัมไข่แดง25กรัมนะคะปุ๊กใช้ทั้งหมด3ฟองก็แปลว่าเป็น75กับ75กรัมนะคะ เป๊ะมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องมาตีเมอแรงกันค่ะก็คือใช้เจ้าไข่ขาวเนี่ยนะคะตีเข้ากับน้ำตาลนะคะให้ลักษณะเป็นเมอแรงนะคะแล้วก็ตั้งเป็นแบบว่า stage ประมาณแบบปานกลางก็พอนะคะก็คือให้ตั้งยอดแข็งแล้วก็แบบมีความโง้งนิดๆแบบนี้นะคะ
โง้งหรือโค้ง
โค้งค่ะโค้งงง งง งงภาษาโบราณ สังเกตไหมคะว่าเนื้อเมอแรงของเราที่เราได้มาเนี่ยนะคะมันก็จะแบบขึ้นเงาด้วยนะคะเห็นไหมคะขึ้นเงาสวยงามมากเลยแล้วหลังจากนี้นะคะเราก็จะเริ่มใส่ไข่แดงลงไปนะคะเราก็ใช้ลักษณะตอนนี้เราไม่ใช้เครื่องตีเครื่องนี้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องใช้พายยางมาทำการโฟมันนะคะโฟเบาๆเบาๆมือนะคะให้ไข่แดงเข้ากับไข่ขาวนะคะแล้วก็ใส่แป้งลงไปตะล่อมตะล่อมตะล่อมคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่แป้งไปนะคะแบ่งใส่สัก3ครั้งนะคะ ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะระหว่างแป้งกับเจ้าเมอแรงตัวนี้นะคะ ตะล่อมเนี่ยเน้นเลยนะคะว่าต้องเบามือนะคะ หลังจากที่เราตะล่อมส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะจับเขาเนี่ยมาใส่เจ้าถุงบีบแบบนี้นะคะถุงแบบบีบแบบนี้นะคะปุ๊กใช้หัวบีบเนี่ยปุ๊กใช้หัวบีบที่มัน กี่เซนอ่ะ15ไอ้10เท่าไหร่อ่านให้หน่อย18ป่ะ
15 mm.
ค่ะเนี่ยความกว้างก็คือ15 mm นั่นเองนะคะมันจะแบบกำลังดีสำหรับแบบว่าบีบเป็นแท่ง Lady Finger พอดีเลยค่ะนะคะแล้วเวลาที่เราบีบเนี่ยนะคะสมมุติว่าใครอ่ะที่ไม่มีเจ้าตัวซิลิโคนรองอบแบบนี้นะคะก็บีบใส่ถาดธรรมดาก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำมันไปเข้าเตาอบค่ะและก่อนที่เราจะเข้าเตาอบนะคะเดี๋ยวเราจะต้องโรยเจ้าไอซิ่งนี้ลงไปก่อนนะคะ นำไปเข้าเตาอบที่200องศานะคะใช้เวลาอบประมาณ 12-15 นาทีแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะ หลังจากที่เราทำ Lady Finger เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนที่เราจะมาประกอบเป็นทิรามิสุครีมชีสกันนะคะ ส่วนผสมที่เราใช้ในการทำทิรามิสุนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวบุ๊กจะแนะนำให้ค่ะ ที่เป็นหัวใจหลักนะคะ ในการทำทิรามิสุก็คือมัสคาโปเน่ชีสนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็สามารถหาซื้อได้ตามพวกวิลล่ามาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเจ้าไข่แดงนะคะ เอาเฉพาะไข่แดงอย่างเดียว ไข่ขาวไม่ต้องเอานะคะ รัมทำไมพวกถึงใช้ dark rum มันเป็นเพราะว่าบางทีเราอ่ะจะต้องไปหาเหล้าที่เป็นเหมือนคาโลมิลมาซึ่งเป็นเหล้ากาแฟอย่างเงี้ย คือมันซื้อมาทั้งขวดแล้วว่าขวดที่เหลือก็ไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหม เราสามารถประยุกต์ได้ค่ะ ประยุกต์ด้วยการที่เราใช้ dark rum เนี่ยแหละผสมเข้าไปนะคะ ก็มีกลิ่นเหล้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็ มีกลิ่นวานิลานะคะกลิ่นวานิลาก็แล้วแต่เลยค่ะเราจะใช้เป็นพวก flavor ก็ได้หรือเป็นกลิ่นวานิลา extract ก็ได้นะคะวิปปิ้งครีมนะคะน้ำตาลทรายค่ะ instant coffee นะคะ Instant Coffee เนี่ยให้เลือกใช้ที่ยี่ห้อดีๆหน่อยนะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้เป็น 3 in 1 นะคะคือเป็น Instant อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะปุ๊กใช้2ซองนะคะต่อน้ำ250 กรัมก็โอ้โหกลิ่นหอมฟุ้งแล้วค่ะเจ้าตัวนี้พอเราใช้ปุ๊บเราละลายในน้ำร้อนนะคะ ทีนี้มาดูส่วนผสมของครีมกันบ้างนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงก่อนเวลาที่เราจะผสมครีมเนี่ยค่ะเราจะผสมส่วนของไข่แดงกับน้ำตาลทรายก่อนไข่แดงกับน้ำตาลทรายอะค่ะเราจะเอาไปคนรวมกันเหมือนลักษณะอย่างนี้เรียกว่าการตุ๋นเนาะมีการรองน้ำไว้อย่างเงี้ยนะคะเพื่อเอาแค่พออุ่นๆพออุ่นๆเนี่ยพอให้แค่น้ำตาลทรายละลายพอค่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นไข่สุกนะคะกลายเป็นไข่คนค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำตัวชีสตัวนี้นะคะกับไข่แดงเนี้ยค่ะตีผสมกันนะคะแล้วก็พักไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะตีเจ้าส่วนของวิปปิ้งครีมเนี่ยพอตีให้ตั้งยอดเสร็จแล้วจะเอา2อันนี้นะคะมารวมกันค่ะ ส่วนผสมของครีมชีสกับไข่แดงนะคะตีให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ เสร็จแล้วพักไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาตีตัววิปปิ้งครีมกันค่ะ ตีส่วนผสมของวิปปิ้งครีมเนี่ยนะคะตีให้แบบตั้งยอดค่ะ ใช้ speed สูงสุดได้เลยนะคะ นี่นะคะตีจนกระทั่งวิปปิ้งครีมอยู่ตัวแบบนี้นะคะหรือว่าเรียกว่าแบบว่าตั้งยอดแบบตั้งยอดแข็งนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะจับเจ้าตัวนี้ไปผสมกับเจ้าตัวเมื่อกี้นี้ก็คือเจ้าตัวมัสคาโปเน่ชีสที่ผสมกับไข่แดงไว้นะคะเดี๋ยวเราเอามา fold รวมกันนะคะ โฟลส่วนผสมของมัสคาโปเน่ชีสกับไข่แดงเมื่อกี้ค่ะลงไปผสมกับวิปปิ้งครีมนะคะแล้วเราก็โฟลมันให้เข้ากันนะคะค่อยๆโฟลเบาๆมือนะคะครีมจะออกมานุ่มแบบนุ่มละมุนแบบนี้เลยนะคะ นี่มีสีสันของแบบไข่แดงของมัสคาโปเน่ชีสนะคะถ้าเราอยากให้แบบว่ามีกลิ่นเหล้านิดนึงอ่ะเราก็ใส่ dark rum อ่ะลงไปตรงนี้ได้นิดนึงนะคะส่วน dark rum ที่เหลือเราก็แบ่งไว้ใส่ตรงส่วนกาแฟที่เราจะชุบเจ้า Lady Finger เนี่ยค่ะคือปกติคนเขาอาจจะไม่ได้ชุบ Lady Finger กับ dark rum นะคะแต่ว่าปุ๊กก็ชอบให้มีกลิ่นอายของรัมนิดๆมันจะหอมปุ๊กก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งของเจ้าตัว dark rum เอาไว้ผสมกับกาแฟด้วยนะคะ ของกาแฟที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือมีส่วนหนึ่งที่ปุ๊กผสมน้ำร้อนไว้แต่อีกส่วนหนึ่งปุ๊กก็จะใช้น้ำเย็นเทลงไปเพื่อไม่ให้มันร้อนมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะใส่ dark rum ลงไปด้วยค่ะ ที่ได้กลิ่นตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นของ dark rum กับกาแฟผสมกันโหยหอมมากเลยค่ะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายอะค่ะ เราก็จะต้องชุบเจ้า Lady Finger เนี่ยลงไปในเจ้าน้ำกาแฟตัวนี้นะคะ แล้วก็เอามาวางเรียงในแพ็กเกจที่เราจะใช้นะคะ ตัวนี้ค่ะปุ๊ก adapt มาจากตรงนี้นี่มันเป็นฝากล่องของพวกแพ็กเกจที่เป็นฟลอยด์นะคะ เราสามารถเอาแบบฝามัน <laughs> เอามาทำอย่างนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ปูเจ้าครีมเนี่ยลงไปซะก่อนนะคะ Lady Finger นะคะ ชุบกาแฟ เวลาชุบนี่นะคะ ก็ชุบลงไปสักแบบประมาณนับในใจนับ1 ถึง 10ก็พอทำแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะปูด้วยครีมลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ทำแบบนี้อีกชั้นหนึ่งค่ะก็คือทำทั้งหมด2ชั้นนั่นเองนะคะ ผ่านไป1ชั้นแล้วนะคะ เราก็จะต้องใช้ครีมปาดอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยววางเรียงอย่างเงี้ยค่ะอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ปิดหน้าด้วยครีม เสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ อย่างน้อยประมาณสัก1ชั่วโมงให้ครีมเซ็ตตัวนะคะพอเซ็ตตัวเสร็จตอนที่เราจะจัดเสิร์ฟค่ะ ก็โรยผงโกโก้ลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เจ้าทิรามิสุของเรา เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้เคล็ดลับของการทำขนมไม่ใช่วัตถุดิบดีหรืออะไรทั้งสิ้นค่ะใจค่ะใจมาก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเราทำแล้วเราชอบกลัวผิดความกลัวผิดอันเนี้ยลบออกไปเลยค่ะทำขนมนะคะมีสิ่งที่คุณต้องใช้อย่างหนึ่งนะคะคือคุณต้องใช้เซนส์ในการทำขนมด้วยแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องง่ายค่ะ